ฤกษ์ดี ว่านธนกฤตเข้าพิธีอุปสมบทฟางร่วมอนุโมทนาบุญ เรียกว่าก่อนหน้านี้เดินสายขอขมาลาบวชก่อนเข้าพิธีอุปสมบท เพื่อทดแทนคุณบิดามารดา และศึกษาพระธรรมสำหรับนักร้องหนุ่มว่านธนกฤตล่าสุดเรียกว่าฤกษ์งามยามดี โดยหนุ่มว่านได้เข้าพิธีอุปสมบทบวชพระแล้ว โดยได้รับฉายาธรรมว่า ผู้เบิกบานพ้นภัยด้วยปัญญา ซึ่งภาพบรรยากาศอบอุ่นไปด้วยเพื่อนพ้องคนสนิทที่มาร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ รวมถึงนักร้องสาวฟางธนันต์ธรที่มาร่วมงานบุญด้วย ซึ่งทางด้านเพจ Spicy Duck ได้ออกมาโพสต์ภาพบรรยากาศพร้อมเขียนข้อความว่า อนุโมทนาบุญกับพี่ว่านธนกฤตที่เข้าพิธีอุปสมบทไปเมื่อบ่ายที่ผ่านมา โดยได้รับฉายาทางธรรมว่าผู้เบิกบานพ้นภัยด้วยปัญญา ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างล้นหลาม